ใหม่ดาวิการับเตอ๋อเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบแลนแต่งงานแล้วใหม่ดาวิกาเปิดหมดเปลือกชีวิตวงการบันเทิงในรายการมูดี y FM ความรักลงตัวเตอ๋อฉันทวิทย์คือคู่ที่สมบูรณ์แบบอยากมีครอบครัวมากวางแพลนอนาคตเรื่องแต่งงานแล้ว1ิปีที่ผ่านมาเชื่อว่าคุณโตขึ้นมากการที่ต้องจอดดราม่าและยังต้องดูดีตลอดเวลาจนถึงสามารถเปิดใจเรื่องแฟนได้การโตขึ้นเรื่อยๆในวันนี้คุณรู้สึกว่าเริ่มเบาขึ้นมากกว่าแต่ก่อนขนาดไหน ใหม่เยอะมาก100%เซแล้วก็เริ่มรู้จักตัวเองใช้เวลาในการรู้จักตัวเองดูจากพลังงานของคุณจากสายตาแววตาของคุณเหมือนคนลักคนคนที่เจอในวันแรกใหม่คือหนูไม่รู้ว่าต้องพูดอะไรพูดอะไรไปถูกไหมคือมันมีภาพที่เราจะต้องฉันต้องเป็นนางเอกทุกอย่างมันจะต้องถูกกำหนดให้เป็นอย่างนี้แต่ขอบคุณโลกปัจจุบันมากๆที่เขาทำให้พวกเราเป็นคนมากขึ้น ให้ทุกคนรู้ว่าเขาแยกแยะออกจริงๆอย่างทุกคนมีแฟนก็มีกันอย่างเปิดเผยใช้ชีวิตอย่างเปิดเผยไม่มีอะไรที่ต้องมาตามธรรมเนียมที่ต้องเรียบร้อยผ้าพับไว้อะไรอย่างนี้ใหม่ทํางานในวงการปีหน้าจะครบปี2 0ศแล้วค่ะมีอะไรในความเป็นดาราที่เรารู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปใหม่อย่างแรกเลยคนเข้ามาขอถ่ายรูปใหม่โชคดีที่เราไม่เคยเบื่อแล้วก็รู้สึกว่าอยู่ในยุคที่เราต้องยิง้ม แต่เรายิ้มจริงๆนะคือเราอยากเจอเขาจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าอยู่ในช่วงชีวิตที่การมีคนที่ยังชื่นชอบเราอยู่ถือเป็นความโคตรโชคดีเลยคือดังนั้นถ้าเด็กรุ่นใหม่โดนคนรุมเยอะๆเราก็จะบอกว่าคุณต้องภูมิใจนะเพราะว่าวันหนึ่งพวกเขาจะหายไปเราก็จะบอกน้องๆที่รู้จักว่าดีแล้วที่มีคนรักอย่างนี้รักษาไว้บางทีเราไม่ต้องไปเหนื่อยมากเลยไม่อยากถ่ายรูปหรืออะไรอย่างนี้ เรายิ้มไว้ก่อนยิ้มไว้ก่อนสำหรับหนูรู้สึกว่าเราจะไม่มองตาคนเยอะขึ้นไม่มองตาคนมากเท่าเดิมเวลาเราไปซูเปอร์มา์เก็ตไปอะไรอย่างนี้จะไม่ค่อยคิดเยอะแล้วค่ะคือถ้าใครจะมาขอถ่ายรูปเขาเข้ามาเราก็ดีใจใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ชื่อเสียงของเรามันทําให้คนเข้ามาเราก็แค่ซาบซึ้งมันคุณก็คงเคยผ่านเรื่องยากๆแต่พอโตขึ้นอะไรหลายๆอย่างก็สามารถวางเป็นและง่ายขึ้นช่วยเล่าถึงปรากฏการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆได้ไหมถึงดรามาทที่เคยเจอและการก้าวผ่าน ใหม่เวลาใหม่เห็นข่าวดาราไม่ว่าจะยังไงเราไม่รู้ความจริงว่ามันจริงหรือผิดแต่ว่าใหม่เชียร์ตลอดเลยใหม่ให้กําลังใจคนในวงการด้วยกันนะแล้วบางทีใหม่ส่งข้อความไปด้วยบางคนโดนโกงโดนอะไรแบบนี้เราไม่รู้นะแต่เรารู้สึกว่าแค่อยากจะส่งไปให้กําลังใจ ตอนที่ใหม่โดนดราม,ม่าก็มีเหมือนกันที่เป็นพี่ๆี่ที่ส่งข้อความเข้ามาอันแรกเลยรู้สึกเป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆมันไม่มีอะไรที่เรียกว่าง่ายเลยต่อให้คุณจะโดนมา1 0 3ถึงครั้งสำหรับใหม่นะไม่มีครั้งไหนรับมือได้ดีเลยครั้งแรกมันจะสติแตกก่อนจะฟุ้งไปหมดดังนั้นการรับมือของใหม่ในวัยนี้ก็คือให้เวลาแล้วก็ยอมรับอารมณ์ทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นใหม่โตมากับความรู้สึกว่าอย่าแสดงอารมณ์เหล่านี้ เป็นสิ่งที่ผิดเช่นโกรธเกลียดอิจฉาหรือแม้กระทั่งเสียใจร้องไห้รู้สึกว่าสิ่งนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นกับเราเราควรจะมีแค่อารมณ์เดียวคืออารมณ์มีความสุขแล้วก็ยิ้ง แล้วเราควรจะเป็นคนที่ทุกคนต้องรักเราและพอเราเริ่มโตขึ้นมารู้สึกว่าพอใหม่ไปเริ่มเข้ารับการรักษาอารมณ์เหล่านี้ที่ใหม่พูดมาตอนแรกมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดทุกคนมีหมดแค่ต้องยอมรับว่าโอเคนะโมเมตนต์นี้โกรธสับสนร้องไห้มันไม่ใช่เรื่องผิดยอมรับมันให้ได้นั่นคือตัวของคุณเองแล้วก็ค่อยๆจัดการไปทีละเรื่องเรื่องเรื่องที่ท้าทายที่สุดในชีวิตและคุณก้าวผ่านมายังไง ใหม่ที่จริงก็น่าจะเป็นเรื่องอุปสรรคในชีวิตทุกอย่างถ้ากระทบกระเทือนจิตใจจริงๆก็น่าจะเป็นทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการงานเพราะว่าเหมือนเราโตมาสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะเลี้ยงเรา เลี้ยงครอบครัวเราได้ก็น่าจะเป็นเรื่องของเงินเนื้อดังนั้นการงานก็สําคัญมากเราก็อยากทําให้มันค่อนข้างมั่นคงอะไรที่มากระทบกับงานเราแล้วพอเราเป็นดาราสิ่งที่กระทบที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องข่าวเรื่องกระแสจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราค่อนข้างกังวลว่ามันจะทําให้เงินและงานเราน้อยลงไหมเพราะว่าเราไม่ใช่ดูแลตัวเองคนเดียวไงเราต้องดูแลทั้งครอบครัวแต่คุณแม่ก็ยังไม่ยอมหยุดทํางานเลยใหม่คือแม่หนูเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว พ่อแม่แยกกันตั้งแต่เราอายุ10บขวบดังนั้นหนูก็จะอยู่กับแม่และก็มีคุณนาที่เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กๆเ,เป็นเหมือนแม่ทุกวันนี้หนูก็นอนกับนาตั้งแต่เกิดจนอายุ32ปีก็ยังนอนกับคุณนาทุกคืนส่วนแม่เขาก็เป็นผู้หญิงทํางานเขาจะทํางานอย่างเดียวเลยเขาบอกว่าความสัมพันธ์ที่มันใช่มากจะไม่มีความรู้สึกถึงน้ําบ่อหน้าตอนนี้รู้สึกว่ามีน้ําบ่อหน้าไหมไหมไม่มีแล้วคะ่ะ หัวเราะคุณเป็นคนแบบไหนอยู่กับปัจจุบันหรือเป็นคนคิดถึงอนาคตไม่หนูคิดถึงอนาคตตลอดเวลาเลยค่ะคิดว่าจะแต่งงานที่ไหนใส่ชุดอะไรคือคิดไว้หมดเลยค่ะแต่ว่าอนาคตของหนูเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาค่ะยืดหยุ่นมากๆเปลี่ยนได้หมดค่ะจะมีลูกก็ได้ไม่มีลูกก็ได้คิดได้หมดเลยแล้วก็ชอบด้วยค่ะอยากมีครอบครัวมากๆที่รู้สึกว่าเตอฉันทวิตก็ยังมีมุมก็คุณไม่เห็นใช่ไหม ใหม่ใช่ค่ะอย่างหนึ่งเลยคือสบายใจเขาเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบกับหนูมากๆพอดีทุกอย่างอะไรที่เขามีแล้วคุณไม่ไมีใหม่ ความช้ามังคะหนูเร็วเขาช้ามันก็เลยบาลานซ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสําหรับหนูมากหนูต้องการอันนั้นในชีวิตมากเขามาเหมือนช่วยชีวิตเหมือนกันเป็นหนึ่งคนที่เหมือนช่วยในวันที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมดแล้วเราหลงทางมากๆไม่มีคนที่จะคอยปรึกษาคอยระบายเขา,เขาเข้ามาถูกจังหวะพอดีก็เลยโดนไปเต็มเต็มฟังไปให้หมดหัวเราะเขาเป็นนักฟังที่ดีมาก